The Sixth สัมผัสที่6
ไม่คิดไม่ฝันว่าจะต้องมาทำอะไรอย่างเงี้ยเป็นอะไรที่น่ากลัวมากๆคือแบบไม่คิดไม่ฝัน
ผีลายช้อนมันคืออะไรพี่ผีลายช้อน
ใครโดนในตัวนี้เข้าไปเนี่ยจากสวยๆผิวขาวเนี่ยดำสนิท เหมือนเป็นเหาเกาะตัวมาตลอด
คืออาการตอนนั้นเขาหนักนะ
ถ้าไม่มาเจอตาย เราไม่รู้คาถาป๋ามีเคสนี้มาเอาไงโหจัดเลยจะบ้าหรือเปล่า กูไม่เคย
ให้กูลองซะแล้ว
มึงให้กูลองซะแล้ว ต้องทำผ้ายันขึ้นมาแล้วห่อในผ้ายัน
อีกทีหนึ่ง
แล้วเอาไปเผาไฟอย่ามาเตาะโชว์ เตาะโชว์ไม่ได้ก็คือกระจายเลย สัญญาแล้วนะรับปากแล้วนะ แล้วหนูมาจากไหนเนี่ย
เขาไม่ให้หนูบอก
เดินเข้าไปหาเขาเขาสั่นแบบ เขาสั่นเลย มาจากไหนอย่างไงเราก็ถอนให้ผีผูกคอตาย